เจ้าฝักใหญ่
ครับตอนนี้ก็ที่เห็นอยู่ก็คือ4สหายนะครับ สหายที่1เป็นสุภาพบุรุษนะฮะสหายที่2ที่3ที่4เป็นสุภาพสตรีนะครับ วันนี้มาเป็นสักขีพยาน เพื่อพิสูจน์ว่าวันนี้ชุดฉีดพ่น4สหาย ทำผลผลิตให้กับเกษตรกรได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เอาละ รู้สึกไงบ้างครับพี่แดงครับ
ก็ประทับใจนะคะ
ประทับใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็มีถือว่าเป็นคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เกษตรกรรอดพ้นจากการขาดทุนถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
โอ้ นะครับ แล้วที่ยืนอยู่ชื่ออะไรครับ
สมหมาย
ชื่อครับ ชื่อสมหมาย
ค่ะ
เป็นอะไรกับสมชาย สมชายสมหมาย <laughs> น้องสมปองอะไร
เดี๋ยวนะ
<laughs> คุณสมหมายก็พูดง่ายๆว่า ได้เอาไปแล้วชุดหนึ่ง
ค่ะ
เอาไปฉีดอะไรครับ นา เพราะว่าเมื่อกี้ที่ผ่านมานาก็สวยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ถามจริงๆ ตอบแบบไม่ต้องเกรงใจนะฮะ ที่เราฉีดนาไปรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ เห็นว่าดีก็ดีใจ
ดีใจใช่ไหมครับ มันเขียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขียวดำเขียวนาน อ่ะเจ๊เป็ดเป็นไงบ้างล่ะ
ดีใจที่พวกเราได้ดี
ตกลงแล้วข้าวโพดเตี้ยหรือเจ๊เป็ดสูงเนี่ย
เจ๊เป็ดเตี้ย
<laughs> ตรงๆ
ยังไงเนี่ย
ครับนี่ก็เอาเป็นว่าเรายินดีนะครับที่วันนี้ได้มีส่วนร่วมนะฮะที่ทำให้กับเกษตรกรยิ้มได้นะฮะในภาวะที่เกิดวิกฤตจริงๆแล้ว เมื่อสักครู่นะครับ ทางพี่ดำรงเนาะ อาจจะไม่ได้เลยใช่ไหมฮะคิดว่าเพราะมันแรงอะเนาะ กลับมาได้อย่างนี้ โอ้นะวันนี้ยกมือให้อีกครั้งครับผมไม่โป้งเลยครับสุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับชุดฉีดพ่นสี่สหายเอาเป็นว่าวันนี้ไม่ต้องรีรอไม่ต้องลีลานะครับเอาไปใช้เสียเถอะนะฮะจะได้มีผลผลิตเพิ่มพูนอย่างที่เห็นครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ